ตอนนี้เชื่อเลยนะครับว่าทุกสายตานะครับจับจ้องไปที่จีนครับสำหรับนักลงทุนนะครับที่อยากจะลงทุนในจีนและจับจังหวะจีนระยะสั้นนะครับวันนี้เช็คมีกอง IPO ครับ ASP China Trick 3M1 ครับที่จะมาจับจังหวะระยะสั้นนะครับเป้าหมายทำได้ 6% ภายใน 3 เดือนครับทางบลจ. Asset Plus นะครับจะบริหารยังไงนะครับวันนี้มีคำตอบครับและวันนี้ได้รับเกียรติสุดๆเลยนะครับจากคุณณัฐพลจันศิวานนท์ครับกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายงานการลงทุนบลจ. Asset Plus ครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเชื่อเลยว่านักลงทุนหลายคนนะครับสนใจลงทุนในจีนนะครับก็ วันนี้มีกอง IPO เปิดใหม่นะครับที่เป้าหมายเนี่ยทำให้ได้ 6% ภายใน 3 เดือนครับตอนนี้มีปัจจัยอะไรบ้างเหรอครับที่สนับสนุนจีนครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รบกวนเอาสไลด์ขึ้นให้หน่อยนะครับ
ครับ
โอเคครับ ก็เมื่อกี้อย่างที่น้องเช็คเกริ่นไปแล้วเนาะว่าเป้าหมาย 6% 3 เดือนนะครับสำหรับกอง Trigger 3M1 นะครับ เนื่องจากตลาดจีนเป็นตลาดที่มีความผันผวนพอสมควรนะครับ เราเองเลยมองว่าการนำเสนอ Product รูปแบบที่เป็นรูปแบบ Trigger เนี่ยย่อมมีความเหมาะสมกับตลาดที่มีความผันผวนในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากการจับจังหวะของนักลงทุนเนี่ยเป็นไปอย่างค่อนข้างยากลำบากนะครับ ตลาดอาจจะมีการกลับทิศอย่างรวดเร็วนะครับ ทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลงนะครับ เป็นเหตุให้เราเรียกว่าคิดสร้างสรรค์นำเสนอกองทุนประเภท Trigger นะครับ เพื่อให้ ตอบโจทย์ลูกค้าที่สนใจลงหุ้นในจีนนะครับ สำหรับทำไมถึงต้องลงตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วผมขอเกริ่นในเรื่องของปัจจัยที่เป็นปัจจัยเชิงพื้นฐานก่อนนะครับ แล้วในภายหลังเนี่ยผมอาจจะ พูดถึงปัจจัยที่เป็นปัจจัยในเชิงเทคนิคนะครับ ปัจจัยในเชิงพื้นฐานเนี่ยจริงๆแล้วภาพของจีนเนี่ยมีการเรียกว่าคลายล็อกดาวน์แล้วแหละนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้เวลาเกือบทั้งปีเลยในการที่ล็อกดาวน์นะครับทำให้ ตัวเศรษฐกิจนะครับ ตัวภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเรียกว่าพลาดเป้าหมายไปนะครับ เดิมทีรัฐบาลตั้งเนี่ยว่าจะโตสัก 5% นะครับ ปรากฏว่า จบปีเนี่ยโตประมาณ 3% เองนะครับ การเปิดเมืองเนี่ยก็ทำให้ภาพของเป้าหมายทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มที่จะสามารถเรียกว่าเติบโตตามเป้าหมายได้นะครับ นอกจากนี้เองเมื่อเปิดเมืองแล้วรัฐบาลจีนเองก็ไม่ใช่แค่เปิดเมืองเฉยๆให้คนมาเรียกว่าใช้ชีวิตนะครับ รัฐบาลจีนเองเนี่ยก็มีนโยบายทางการเงินการคลังนะครับที่จะมาอัดฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดอัตราดอกเบี้ยที่ปีที่แล้วก็มีการคัดอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะมีการคัดต่อเช่นกัน นอกจากนี้เองถ้าเป็นนโยบายเกี่ยวกับแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเราคาดว่าจะมีการออกแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยหลังจากที่ทางพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับทางรัฐบาลจีนนะครับมีการประชุม two sessions นะครับซึ่งจะมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บริหารต่างๆนะครับที่ได้มีการประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วในเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับที่จะมารับตำแหน่งแล้วก็เริ่มทำงานจริงๆนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เดือนมีนาคมเนี่ยมีการประชุมเสร็จเราคิดว่าทาง นายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเริ่มเรียกว่าออกมาตรการออกแพ็กเกจที่จะมากระตุ้นการบริโภคภายในประเทศมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องอันที่3นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับการผ่อนปลนมาตรการที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวเรื่องอินเทอร์เน็ต crackdown บ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องอสังหาบ้างนะครับ ภาพตอนนี้ก็คือเป็นภาพที่ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับในเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็รัฐบาลจีนเองก็มีหลายๆมาตรการที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าเขาเองไม่ได้จะมาควบคุมอะไรอย่างเข้มข้นเหมือนเมื่อก่อนนะครับส่วนภาคอสังหาแน่นอนเขาเองก็มีการเรียกว่าอัดฉีดสภาพคล่องและพยายามจะกระตุ้นและอุ้มภาคอสังหาให้เดินต่อไปได้นะครับเนื่องจากจริงๆแล้วภาคอสังหาเนี่ย เรียกว่ามีขนาดถึงประมาณ 30% ของ GDP นะครับทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มีขนาดขนาดนี้ผมคิดว่ารัฐบาลจีนเองก็คงไม่สามารถปล่อยให้ล้มได้นะครับอาจจะไม่ได้โตแบบฟู่ฟ้าเหมือนสมัยก่อนแต่คิดว่าสามารถไปต่อได้และค่อยเป็นค่อยไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคอสังหาเนี่ยน่าจะมีความเสี่ยงลดลงเป็นอย่างมากนะครับถ้าดู ข้างล่างของตัวสไลด์นี้นะครับจะพบว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการฟื้นตัวทางการเดินทางนะครับฝั่งขวามือก็เรียกว่ามีการฟื้นตัวไปมากแล้วนะครับในเรื่องของผู้ป่วยนะครับหรือคนที่ต้องเข้าโรงพยาบาลก็มีน้อยลงอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในจีนแทบจะสามารถประกาศชัยชนะจากเรื่องโควิดได้แล้วด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
อันถัดไปนะครับก็อาจจะเป็นลง detail เล็กน้อยนะครับเกี่ยวว่าทำไมถึงต้องลงประเทศจีนตอนนี้นะครับจะพบว่าตัวจีนเองเนี่ยมีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบไปมากพอสมควรแล้วนะครับดูการเติบโตของ M2 นะครับเรียกว่าอยู่ในแดนบนเลยนะครับสำหรับชาร์ตข้างบนนะครับแต่ในอดีตที่ผ่านมาเศรษฐกิจยังแย่อยู่เพราะว่ามีเงินแต่ไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับเพราะว่าคนต้องถูกล็อกดาวน์นะเป็นเหตุให้ถ้าไปดูจริงๆแล้วในชาร์ตล่างข้างล่างซ้ายมือนะครับจะพบว่าคนจีนเนี่ยมีเงินนะครับแต่เงินอยู่ในไหนเงินอยู่ในบัญชีเงินฝากทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากการเปิดเมืองเนี่ยผมคิดว่าเขามีพลังซื้อพอสมควรที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยอยู่ในขาที่เรียกว่าอัปเกรดขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าเทียบกับสหรัฐกับยุโรปในชาร์ตขวามือเนี่ย GDP อยู่ในขาที่ชะลอตัวนะครับแต่จีนจะเป็นขาเร่งตัวซึ่งก็เป็นจุดที่ส่งเสริมว่าทำไมจีนถึงจะสามารถ
ครับ
outperform ได้ดีในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ property sector ที่ผมเกริ่นไปอันเมื่อกี้แล้วนะครับนอกจากสภาพคล่องแล้วเนี่ยถ้าใครจำได้ว่าจีนเนี่ยมีมาตรการเส้นแดง3เส้นหรือ three red lines นะครับซึ่งก็เป็นมาตรการที่ถ้าเกิดคุณมีหนี้เยอะแล้วคุณห้ามก่อหนี้เพิ่มหรือคุณห้ามเรียกว่าบริหารสภาพคล่องผ่านการออกหนี้เพิ่มนะครับจุดนี้เองเนี่ยจีนได้มีการเลื่อนมาตรการนี้ออกไปอีก6เดือนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ความตึงเครียดในเชิงของสภาพคล่องของกลุ่มอสังหาเนี่ยเรียกว่าลดน้อยถอยลงไปเยอะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วรัฐบาลจีนเองเนี่ยอยากจะเอากลุ่มนี้ให้อยู่โดยที่ไม่ทำให้กลุ่มนี้ล้มนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นเกี่ยวกับกลุ่มเทคโนโลยีที่เราอาจจะมีประเด็นตั้งแต่ตอนที่ Ant Group หรือ Ant Financial ที่เราเคยได้ยินกันนะครับบริษัทลูกของ Alibaba แจ็ค หม่าเนี่ยเขากำลังจะออก IPO ในช่วงสัก2ปีก่อนเนาะแล้วก็ถูกรัฐบาลจีนดึงกลับนะครับจุดนี้เองตั้งแต่จุดนั้นเองเนี่ยก็ทำให้เราจะได้ยินอินเทอร์เน็ต
ครับ
crackdown มาตรการต่างๆเข้ามาควบคุมเยอะมากนะครับรวมถึงฝั่ง gaming ด้วยก็ไม่มีการออกเกมมาอย่างยาวนานนะครับแต่ถ้าไปดู
ครับคนที่ลงทุนในจีนนี่ต้องได้ยินแน่นอนเลยครับเพราะว่าทำให้หุ้นจีนตกลงเยอะมากเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับและจริงคนไทยเนี่ยมีหุ้นจีนที่เป็นหุ้น tech ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าตั้งแต่โดนตั้งแต่ตอนนั้นมาก็คิดว่าอาจจะหลายๆท่านก็อาจจะทราบถึงสถานการณ์นะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามตัวเลขในการออก gaming ออกเกมใหม่ๆก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับตัวชาร์ตซ้ายล่างนะครับแล้วก็มีอีเวนต์หลายๆอีเวนต์ที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าจริงๆแล้วจีนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มาควบคุมกลุ่มอินเทอร์เน็ตได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับขวามือล่างเนี่ยจะพบว่าจีนเองเนี่ยอนุญาตให้ตีตี้ที่เป็นคล้ายๆกับ Uber หรือ Grab ในเมืองไทยเนี่ยเริ่ม acquire หรือเริ่มหา user ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อนุมัติให้ Ant Group เนี่ยเริ่มระดมทุนได้นะครับนอกจากนี้เองรัฐบาลจีนเองเนี่ยยังมา take หุ้นหรือเรียกว่า Golden Share ในบริษัทยักษ์ใหญ่ในจีนทั้ง Alibaba Tencent นะครับ และสุดท้ายนะครับจีนเองก็ต้องการจะแข่งขันกับอเมริกาก็จะมีเรื่องการที่ จะส่งเสริมกลุ่มอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะครับด้วยเหตุนี้เองทำให้ภาพรวมของกลุ่มเทคโนโลยีจีนเองเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละเรื่องกับที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เลยครับ
ครับเรียกว่าได้หลายๆปัจจัยนะครับที่นักลงทุนหลายๆคนกังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Internet Crackdown เรื่องจีนปิดบ้านปิดเมืองนะครับแล้วก็ ทั้งโควิดนะครับ ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วครับแล้วก็เรื่องอสังหาด้วยแต่ว่ามีความเสี่ยงอะไรไหมครับที่นักลงทุนจะต้องจับตามองเรื่องปัจจัยกลุ่มนี้ครับ
ครับ ครับสำหรับความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของ การที่ เป็นลักษณะความสัมพันธ์เชิงแข่งขันเชิงขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง ในรอบล่าสุดเนี่ยก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์เกี่ยวกับเขาไปพบเจอบอลลูนจีนที่น่านฟ้าสหรัฐอเมริกานะครับจุดนี้เองก็เป็นจุดที่อาจจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดจีนอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมมองว่าก็คงจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเรามาประเมินแล้วถามตัวเองดูว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของจีนกับอเมริกาเป็นไปในระยะยาวหรือเปล่านะครับผมคิดว่าไม่นะครับผมบอกว่ายังไงเขาเองก็คงจะเรียกว่าทะเลาะกัน <laughs> อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วหรือแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้เรื่องราวร้ายแรงขึ้นนะครับก็คือก็คงอาจจะไม่ได้มีการก่อสงครามจากการที่เจอบอลลูนบนน่านฟ้านะครับแต่จะเป็นการที่อาจจะเกิดมาตรการเชิงวาทกรรมนะครับมาตรการเชิง เรียกว่าการปกป้องน่านฟ้าของตัวเองนะครับแต่อาจจะไม่ได้ escalate ไปถึงเรื่องของการก่อสงครามกันนะครับและนอกจากนี้เองถ้าไปดูในเรื่องของ political event หรือเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญนะครับจะพบว่าปีนี้จริงแล้วไม่มีนะครับคุณสีจิ้นผิงต่อเทอม3ไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วส่วนคุณโจไบเดนปีนี้ก็ไม่ได้มี midterm election แล้วก็ไม่ได้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้คิดว่าแม้จะมีเหตุการณ์ใดๆก็ตามก็คิดว่าวาทกรรมทางการเมืองระหว่างสองชาติเนี่ยอาจจะเบาลงครับ
ครับเห็นด้วยเลยครับเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยก็มีความขัดแย้งมาหลายปีแล้วครับแล้วก็ถ้าเป็นจุดเด่นของกองนี้ล่ะครับมีจุดเด่นอะไรบ้างเหรอครับ
ครับสำหรับกองนี้เมื่อกี้ผมพูดเกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานไปเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วกองนี้เป็นกองที่แตกต่างจากกองทั่วๆไปหรือเป็นกองเปิดทั่วๆไปที่ไม่ใช่
ครับ
trigger นะครับเนื่องจากกองเปิดทั่วๆไปเนี่ยเราเองปกติเวลาลงทุนเราอาจจะมองปัจจัยพื้นฐานถึงประมาณ 80% อาจจะใช้เทคนิคมาเข้าช่วยสัก 20% นะครับแต่กองนี้จะเป็นกองที่กลับขากันเลยนะครับเราจะใช้ปัจจัยพื้นฐานเพียง 20% นะครับและใช้ปัจจัยเทคนิคถึง 80% นะครับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยจะมาบอกว่าหุ้นตัวนี้อาจจะไม่ใช่หุ้นที่เลวร้ายจนเกินไปนะครับถ้าเป็นหุ้นที่เลวร้ายจนเกินไป
ครับ
fundamental แย่เกินไปแน่นอนเราก็คงไม่เอามาลงทุนนะครับแต่จะบอกว่าโอเคหุ้นนี้ผ่านระดับหนึ่งนะครับจากนั้นก็ไปดูเทคนิคเป็นหลักว่าเราจะถึงจุดเข้าลงทุนหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นดูภาพเทคนิคนะครับจะพบว่าจีนเองเนี่ยมีการ rebound จากจุดต่ำสุดนะครับประมาณ 40 ปลายๆนะครับสำหรับ MSCI China นะครับ มีการ rebound ขึ้นมานะครับทะลุเส้น 50 วันนะครับทะลุเส้น100 วันและ 200 วันนะครับซึ่งเป็นการยืนยันการกลับตัวอย่างชัดเจนในขา long term นะครับซึ่งจุดนี้เองก็ทำให้ภาพของตลาดภาพใหญ่เนี่ยค่อนข้างสวยขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อทะลุเส้นเหล่านี้เองเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจีนเนี่ยอยู่ในขาที่เรียกว่าจุดพักฐานนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่จะทำให้การเข้าเนี่ยก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะครับ
ครับ
อันนี้ผมก็ให้ดูกรอบการลงทุนเบื้องต้นคร่าวๆนะครับว่าเราเองเนี่ยก็คงอาจจะลงตัว ETF นะครับที่ช่วยประกอบอยู่สักประมาณ 20% นะครับแล้วลงตัว Common Share หรือตัวหุ้นโดยตรงเนี่ยอยู่ประมาณสัก 80% นะครับโดยที่อาจจะเน้นหนักที่หุ้น H share นะครับซึ่งเป็นหุ้นที่ ข้อแรกคือเราสามารถ hedge อัตราแลกเปลี่ยนได้นะครับข้อ2คือเป็นหุ้นที่วิ่งตามปัจจัยการเปิดเมืองได้ค่อนข้างเยอะเพราะหุ้นเปิดเมืองไปอยู่ในฝั่งฮ่องกงค่อนข้างเยอะครับ
ครับนักลงทุนหลายคนอาจจะมองว่าหุ้นจีนเนี่ยอยู่ในขาขึ้นแล้วจริงแต่ว่าก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วทำไมเพิ่งมาเปิดกองนี้ล่ะครับ
ครับจริงๆอย่างที่ทราบเมื่อกี้เลยนะครับว่าการเด้งตัวขึ้นมาของจีนนะครับในเฟสแรกเนี่ยก็เด้งตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับจนมาอยู่ในจุดที่เป็นจุดพักฐานแล้วนะครับการที่เร่งตัวขึ้นมาในช่วงแรกเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่จาก
ครับ
sentiment การเปิดเมืองที่ดีนะครับแต่ตลาดเนี่ยยังไม่ได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการที่เปิดเมืองแล้วไงเปิดเมืองแล้วผลประกอบการของบริษัทต่างๆเนี่ย ดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเนื่องจากตอนเขาเปิดเมืองเนี่ยเขาเปิดเมืองในช่วงธันวาคมปีที่แล้วนะครับหรือไตรมาส 4ซึ่งจริงๆแล้วงบไตรมาส 4เนี่ยยังเรียกว่ายังไม่ได้ค่อยประกาศกันเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีอีก
อืมครับ
catalyst หนึ่งก็คือการที่ถ้าจีนมี earnings ที่ดีจากการเปิดเมืองมี outlook ที่ดีก็อาจจะช่วยให้หุ้นจีนไปต่อได้นะครับแล้วก็เทคนิคก็อยู่ในจุดพักฐานที่ sentiment จากความดีใจในช่วงเปิดเมืองเนี่ยเริ่มเฟดออกไปนะครับ
ก็คือในการเลือกหุ้นนะครับจะใช้ 20%เป็น Fundamental แล้วก็ 80% นะครับเป็น Technical ใน 80%ที่เป็น Technical อะครับมีอะไรที่ใช้ประเมินในการเลือกหุ้นบ้างเหรอครับ
ได้ครับ จริงๆเราใช้สักครู่นะครับ ขออนุญาตเปิดสไลด์ โอเคครับ จริงๆเราใช้เรียกว่า multi factor theory นะครับ อย่างที่บอกคือ technical เนี่ยบางครั้งก็เป็นเรื่องของทฤษฎี แต่บางครั้งก็เป็นเรื่องของจินตนาการนะครับ การใช้ทฤษฎีทฤษฎีเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดไปเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็ใช้หลากหลายทฤษฎีนะครับเพื่อมาบอกว่าจุดเข้าเนี่ยเป็นจุดไหนกันแน่นะครับ และถ้าเกิดมีทฤษฎีจำนวนมากจาก list ที่เราใช้เนี่ยบอกตรงกันว่าจุดนี้คือจุดเข้า เราก็สามารถเข้าได้อย่างมั่นใจนะครับ เช่นกันในขาขายเช่นกันนะครับ ว่าถ้าทฤษฎีบอกตรงกันว่านี่คือจุดขายเราเองก็จะมั่นใจมากขึ้นนะครับ โดยทฤษฎีที่เราใช้เนี่ย ก็มีหลากหลายเลยนะครับ ตั้งแต่ Dow Theory นะครับที่ดูในเรื่องของการยก low ยก high นะครับเป็นทฤษฎีเก่าแก่ที่ทุกวันนี้เองก็ยังได้ผลอยู่นะครับ แล้วก็ Trend Line นะครับ Demand Zone ที่ดูว่าจุดไหนเป็นจุดที่มีแรงซื้อ เป็นจุดที่มีแรง support นะครับ แล้วก็ตัว price action นะครับ ก็ดูเรื่องการเปลี่ยนทิศทางนะครับ ตัว price pattern ก็ดูในเรื่องของการ วิ่งไปตาม pattern ต่างๆ ที่ในอดีตเคยวิ่งแล้วประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เองก็มี Fibonacci นะครับที่เป็นการใช้ ratio ทางธรรมชาติเข้ามาจับนะครับ แล้วก็ Elliott Wave นะครับที่เป็นการดูเทรนด์นะครับว่าเทรนด์ของตลาดมีแนวโน้มเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ทฤษฎีเนี่ยก็เรียกว่าบางทฤษฎีอาจจะ ในบางช่วงเวลาบางทฤษฎีอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ แต่ถ้าเราใช้หลาย ๆ ทฤษฎีเนี่ยแล้วพูดตรงกันว่าให้เรา take action อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
อืมครับน่าสนใจมากๆเลยครับแล้วตัวอย่างหุ้นที่จะคัดเลือกเข้ามานะครับมีหุ้นอะไรบ้างเหรอครับพอจะบอกได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมขอลองยกตัวอย่างหุ้นอย่างเช่นหุ้น BYD ตรงนี้แล้วกันนะครับ หุ้น BYD เนี่ยเป็นหุ้นที่เรียกว่าถ้าเกิดใช้ตัวทฤษฎี Trend Line นะครับก็ ชาร์ตด้านล่างนะครับ ก็เรียกว่าวิ่งอยู่ในกรอบอยู่ในเทรนด์ที่ค่อนข้างดีนะครับ และปัจจุบันเนี่ยก็อยู่แนวรับในขาที่เป็นขาด้านล่างแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นจุดเข้าที่ดีนะครับ โดยที่ถ้าการตัดสินใจเราถ้าเมื่อมองดูแล้วเนี่ยฝั่ง demand zone ก็เป็นจุดที่เคยซื้อในอดีตด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มีการ support ที่ดีจาก แนวต้านคราวที่แล้วนะครับ กลายเป็นแนวรับรอบนี้นะครับ ก็เป็นจุดเข้าที่ดี และถ้าเกิดมีการหลุดขึ้นมาทำอย่างไรนะครับ ถ้ามีการหลุดเลยเส้น ช่องสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุด cut นะครับ จะพบว่าถ้าเกิดมีการกลับตัวจริงนะครับ upside เนี่ยของตัว BYD ค่อนข้างมากพอสมควร แต่ในขณะที่ถ้าหลุดจริงๆเนี่ยเราก็เองก็สามารถ cut ได้ด้วยกรอบที่เป็นกรอบที่ไม่ได้กว้างมากนักนะครับ ก็อาจจะโดนในขาล่างเนี่ยอาจจะเรียกว่าโดนอาจจะประมาณ 5% 10% นะครับ แต่ขาบนเนี่ยอาจจะมี 20-30% ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่อาจจะดูได้นะครับอาจจะกำลังฮอตฮิตในช่วงนี้คือ Alibaba นะครับ Alibaba เนี่ยจริงๆเราก็มีทฤษฎีที่ support หลายๆตัวเช่นกันนะครับข้อแรกก็คือถ้าเป็นช่องเนี่ยก็เป็น up trend เนาะแต่ก็ได้มีการหลุดออกมานะครับทีนี้หลุดออกมาเนี่ยก็มี support level คือตัว Fibonacci ที่ratio ประมาณ 61.8 นะครับก็ไปดูว่าจะรับตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับซึ่งไอ้ตรง 61.8 เนี่ยก็อาจจะไปอยู่ใกล้ๆ 90 เหรียญซึ่งใกล้ๆกับราคาปัจจุบันแล้วนะครับซึ่งจากมุมมองของเราเนี่ย นอกจากปัจจัย technical แล้วเนี่ย Alibaba เนี่ย ที่ 90 เหรียญเนี่ย สะท้อนให้เห็นถึง PE ที่ค่อนข้างถูกมากนะครับแค่ประมาณ 10 เท่าเองนะครับซึ่ง
ครับ
มุมมองของเราเนี่ยถ้าจีนมีการเปิดเมืองเนี่ย Alibaba ก็น่าจะค่อยๆ revise up ตัว earnings ขึ้นไปเรื่อยๆก็น่าจะทำให้จริงๆจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่สวยมากสำหรับ Alibaba ได้ซ้ำนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรียกว่า
น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วหุ้นที่คาดว่าจะคัดเลือกเข้ามาในพอร์ตนะครับจะมีประมาณกี่ตัวเหรอครับแล้วก็ Market Cap อะครับจะประมาณเท่าไรเหรอครับ
ครับหุ้นที่จะอยู่ในพอร์ตเนี่ยอาจจะวิ่งอยู่ประมาณสัก10ตัวบวกลบนะครับแล้วก็ตัว
ครับ
ETF ก็อาจจะมีมาผสมบ้างนะครับสำหรับ sector ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยแต่เราคิดว่ามีภาพที่สวยงามนะครับเช่นพวกกลุ่ม Healthcare จีนนะครับก็อาจจะทำให้ภาพของพอร์ตโดยรวมนี่เป็นประมาณ 80-20% นะครับ80 เป็นหุ้นรายตัวที่อาจจะวิ่งหุ้นอยู่ประมาณ10ตัวนะครับส่วน ETF ก็อาจจะอยู่ประมาณ 1-2 ตัวนะครับที่ 20% ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Market Cap ส่วนใหญ่แน่นอนครับเป็นหุ้นขนาดยักษ์ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Alibaba นะครับChina Tourism นี่ก็เป็นหุ้นที่เป็น Tourist Duty Free อันดับหนึ่งในจีนนะครับแล้วก็
ครับ
BYD เราก็คงทราบอยู่แล้วเนาะเป็นรถไฟฟ้าที่หลังๆก็มีมาขายเมืองไทยก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่เช่นกันนะครับอีกะเนี่ยเป็นหุ้น Payment นะครับคล้ายๆกับหุ้น Square ในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ทำเทรนด์ค่อนข้างสวยนะครับมีการยก low ขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับก็ใกล้จุดที่จะ อยู่ในจุดที่จะ test ขาบนแล้วถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็ทำอะไรค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็เหมยถวนจริงแล้วมี overhang ค่อนข้างเยอะจากเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของ ภาพของการที่เขาถูกใช้เป็น dividend share จาก Tencent นะครับทำให้เหมยถวนช่วงนี้ค่อนข้าง laggard นะครับแต่เมื่อเราดูในเชิงเทคนิคเหมยถวนเนี่ย เรียกว่ามีการยก low นะครับถ้ามีการยก low ได้นะครับก็จะทำให้ภาพสวยนะครับแต่ถ้าหลุดตรงนี้ก็เราเองก็จะพร้อมที่จะ cut อย่างมีนัยสำคัญนะครับ cut อย่างเคร่งครัดนะครับอย่างมีวินัยครับ
ครับ
ก็ภาพของกองก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับเรื่องสภาพคล่องเรียกว่าหายห่วงเลยครับ
ครับเหมือนเมื่อกี้เช็คเห็นว่าจะน้ำหนักการลงทุนนะครับจะไปอยู่ที่ H share ประมาณ 80%ใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
A share ประมาณ 20%ใช่ไหมครับ อันนี้
ครับ
มีมุมมองยังไงเหรอครับทำไมถึงเลือกแบบนี้ล่ะครับ
เราอยู่ H share เยอะเนื่องจากหุ้นที่เป็นหุ้นเปิดเมืองส่วนใหญ่อยู่ในฝั่งฮ่องกงหรือในฝั่ง H share นะครับ
ครับ
หุ้น A share ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่เป็นเรียกว่าเป็นหุ้นอุตสาหกรรมหุ้น Industrial ที่จริงๆช่วงปิดโควิดเนี่ยเขาก็ยังผลิตได้ต่อเขาอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนะเพราะตอนเปิดเมืองทีเนี่ยตัวนี้เองอาจจะเด้งได้น้อยกว่านะครับเป็นผลที่เราเป็น A share กับประเด็นนี้ครับ
ครับก็หุ้นหลายๆตัวนะครับ Fundamental ก็ยังดีอยู่นะครับแล้วก็ Technical นะครับก็สวย แต่ว่าพี่เอ็กซ์นะครับช่วยเล่าเป้า 6% 3 เดือนเนี้ยที่มาที่ไปมันมายังไงเหรอครับ
ครับจริงๆแล้ว 6% ก็เป็นเรียกว่าเป็นผลตอบแทนที่อาจจะไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับพอดีพอดีที่เราจะสามารถใช้เทคนิคที่จะเกี่ยวขึ้นไปได้เนื่องจากตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างพอสมควรนะครับแล้วก็3เดือนมองอย่างไร3เดือนเนี่ยมองว่าการข้ามจุดที่เป็นการประชุม two session ของทางรัฐบาลจีนนะครับที่ผมกล่าวหน้านี้ว่าเขาจะเริ่มแต่งตั้งนายกแล้วเขาจะเริ่มแต่งตั้งรัฐมนตรีเศรษฐกิจแล้วณจุดนั้นเองเนี่ยเราว่าถ้าเกิดประชุมแล้วเนี่ยก็น่าจะมีมาตรการที่เป็นเชิงบวกออกมานะครับซึ่ง cover ภายในเวลา3เดือนเนี่ยก็น่าจะทำให้เรียกว่าหุ้นจีนมีการปรับตัวขึ้นไปได้จากการที่มีการประกาศมาตรการเหล่านี้นะครับก็เป็นเหตุว่าทำไมเราถึงเลือก3เดือนเพราะเรารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะรับอานิสงส์เชิงบวกจากการประชุม two sessions ตรงนี้นะครับ
คำถามที่นักลงทุนหลายๆคนอยากจะทราบนะครับก็คือกองนี้คิดค่าธรรมเนียมยังไงบ้างล่ะครับ
ครับสำหรับค่าธรรมเนียมที่เป็น front end นะครับเราเก็บ 1.07 นะครับและค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการก็คือ 1.07 เช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดมีการไม่ทริกขึ้นมานะครับหลังจากนั้น3เดือนเราเองไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมครับ
อืมครับแล้วก็ถ้าทริกก่อน3เดือนก็สามารถปิดกองได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าเกิดไม่ทริก ก่อนไม่ทริกหลังจากที่3เดือนนะครับเราเองก็สามารถขายออกได้กองนี้ก็จะเป็นกองเปิดทั่วไปนะครับแต่อาจจะไม่สามารถซื้อกลับเข้ามาใหม่ได้และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการทริกเนี่ยก็เข้าเงื่อนไขการทริกปกตินะครับหลังจาก3เดือน
ครับก็สมมุติถ้าเลย3เดือนไปแล้วนักลงทุนอยากจะขายก็สามารถขายได้อาจจะขายทำกำไรไม่ถึง 6%หรือว่า cut loss ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วกองนี้มีขั้นต่ำไหมครับ
ครับขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ
ครับก็กอง IPO ใหม่นะครับ Asset Plus China Trick นะครับ 3M1 นะครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่สนับสนุนในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความกังวลที่คลี่คลายแล้วนะครับในเรื่องของการเปิดเมืองเรื่องของภาคอสังหาและก็เรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับและกองนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยครับโดยใช้เทคนิคนะครับ 80% เข้ามาจับจังหวะนะครับ ทางพี่เอ็กซ์มีอะไรอยากจะฝากนักลงทุนไหมครับ
ก็สำหรับนักลงทุนที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราจับจังหวะทีไรรู้สึกว่าจับจังหวะยากเหลือเกินสำหรับหุ้นจีนนะครับเวลาจะซื้อก็บางทีอาจจะขึ้นไปแล้วเวลาจะขายก็ลงค่อนข้างรุนเร็วรวดเร็วรุนแรงนะครับ กองนี้มีมาเพื่อตอบโจทย์ว่าโอเคเราจะมี Fund Manager คอยจ้องจอให้นะครับที่จะเรียกว่าทำการซื้อขายปกป้องเงินต้นในขาที่เป็นขา downturn แล้วก็พยายามแสวงหาโอกาสในขาที่เป็นขา upturn ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นกองนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆสำหรับสายเทรดและสายไม่เทรดเช่นกันที่ไม่มีเวลานะครับ
ครับก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจจับจังหวะจีนนะครับระยะสั้นนะครับ 6% ภายใน 3 เดือนนะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic นะครับมาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเรายินดีตอบทุกคำถามครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณณัฐพลจันทร์ศิวานนท์นะครับกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายงานการลงทุนบลจ. Asset Plus มากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ